ต้น ผมว่าเอาที่ต้นดี
มืดเพราะมันตัดแสง
ตัดแสงครับ
ไก่ตีสองครั้งไก่ก็เจ็บวันนี้เรากำลังจะมาดู Family นะครับคือเตะกระชับมิตร อันนี้เราจะประกาศ เตะกระชับมิตรกับเด็กนะครับ เพื่อน
กับประแดก
เออ
มันคือตากแดด
ใช่ครับมีแววลุงครับมีแววลุง
ทั้งเหรียญบ่เป็น โอ้โห แต่ออกกำลังกายตอนน้ำลูกนี่แหละ
ไปวอร์มเลย ไปวอร์มเลย
โอ้ยโอเค มัน control บ่ได้อะ